วันนี้เราจะออกไปเที่ยว ตลาดห้าแยกมมสเก่ากันไปตามมา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีลาบยโสนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ ตลาดห้าแยกมมสเก่านะคะ ตอนนี้รถเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆไปนะ เอ้ ยูฮู เราจะได้อะไรกินบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ นี่ เชิญเลือกซื้อได้ตามสบายค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
จ้า
ร้านขายมีขายมาลัยนะคะ มีขายข้าวโพด แล้วก็มีขายถั่วนะคะ
เออ จ้า จ้า
ร้านนี้นะ
ค่ะขอบ
20 บาทค่ะ
ค่ะ
ร้านตรงนี้นะคะ ที่ตลาดห้าแยกขายปลานึ่งมะนาวและ ขาหมูค่ะ งาน
คุณหมอไม่เอามัน
เห็นไหมคะขาหมูเห็นไหมคะน่ะใกล้ๆเลยนะคะ
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะคะอยู่เกือบท้ายตลาดค่ะ อยู่เกือบท้ายตลาดนะคะ เข้าจากตลาดมาเข้ามาอยู่ซ้ายมือนะคะ
วันนี้ร้านปิดเยอะนะคะ ถนนเงียบสักหน่อยเพราะปิดภาคเรียนค่ะ นิสิตนักศึกษานักเรียนปิดภาคเรียน วันนี้อากาศก็ร้อนด้วย ไม่ค่อยมีคนอยากออกมาตลาดกันเลยนะคะ ปกติพรึบค่ะ เต็มทั้งรถทั้งคนค่ะ
ลูกชิ้นห้าแยกนะคะลูกชิ้นนึ่งทางนู้นก็ไก่ ทางนี้ก็ส้มตำและทางนี้ก็ปลาค่ะ
กลับแล้วนะคะ เดินกลับแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ในน้อยหน่าวอล์ค น้อยหน่าวอล์ค น้อยหนาย่าง น้อยหนาเดินนั่นแหละค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ เขียนแสดงความคิดเห็น บอกกล่าวติชมกันมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ